สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับผม Kenjiman วันนี้เราก็จะมาเล่นนี่ครับ Uncharted 3 นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันก่อนเลย ก็จริงๆผมเล่นจบแล้วล่ะ แต่ทีนี้จะลองทำคลิปลง YouTube หน่อย ก็เลยเอาเป็นว่าเล่นใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ walkthrough ไปด้วย แล้วก็ Let's Play ไปด้วยสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ก็เกมนี้นะครับพระเอกของเรานาธาน เดรกนะครับ เขาเป็นเหมือนกับพวกนักล่าขุมทรัพย์นะครับ คล้ายๆอินเดียนาโจนอะไรประมาณนี้ก็มีด้วยกัน3ภาคแล้วนะครับใน Play 3
All men dream, but not equally.
เริ่ม ถือว่าเป็น เกมที่สุดยอดมากสำหรับ
Those who dream by night,
Play 3 นะครับ
in the dusty recesses of their minds,
ทั้ง กราฟิกทั้งอะไรต่างๆ
wake in the day to find that it was vanity. But the dreamers of the day are dangerous men, for they may act their dream with open eyes to make it possible. This I did.
นะครับนาธานเดรกนะครับ คนทางซ้าย ทางขวาเซลลี่ครับ แก่หืน ไอ้แก่หืน เป็นเพื่อนของนาธานเดรกนะครับ เอาเข้ามาในผับบาร์แห่งหนึ่ง เอาไอ้โล้น เอาเฮียแม่งโล้นหมดทุกคนเลยว่ะ เฮ้ยแม่งโล้นหมดเลยเว้ยภาพนี่แบบว่าสุดยอดมากครับ สำหรับ PS3 นี่แบบสุดๆ
Hands up.
Enjoying yourself, pal?
Oh yeah, you're a comedian. Nice warm welcome. Both clean.
My apologies. One can't be too careful.
Guessing you're Talbot?
Mr. Sullivan and Mr. Drake. That's right. Do you have it?
Let's see the money first.
Cutter.
เอาเงินมาเปิดเงิน
It's all there. Now let's see it.
อ๋ออย่างที่เห็นนะครับตอนเริ่ม
I'll need to authenticate it.
พระเอกก็
Of course.
เอาแหวนมาขาย ให้กับคนนี้ครับ
Silver, 16th century, Elizabethan design,
พระเอกก็
inscribed with Sir Francis Drake's motto. Well, it appears to be genuine.
Of course it's genuine.
If I may ask,
ดู cutscene กันไปก่อน
how did you two come into this?
Does it matter?
My client will be very pleased. Hold on a minute. Sully, this is fake.
แล้วก็ซัลลี่ก็
I assure you, Mr. Drake.
เดรกเขา
Whoa, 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 right.
ก็เห็นว่าเงินมันเป็นของปลอมนะครับ
This is phony as a $3 bill. What the hell are you trying to pull here?
เขาก็เลย
Perhaps I should be asking you. This is bullshit.
เอาแหวนคืน
Deal's off, pal.
And you? You can tell your client you blew it. Come on, mate, let's get the hell out of here.
You're not really in a position to negotiate. Now give me the ring, take the case, and walk out of here like gentlemen.
มึงเอาแหวนขึ้นมา
While you still can.
พระเอกไม่เอาครับพระเอกไม่ ยอม
Do as the man says, son.
มึงทำตามเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยขอ
A thief. Well, now, that's ironic.
ไอ้โจรนะ แม่งตีแม่งเลยเหี้ยเอาแหวนกุลศาสตร์ เอาละครับก็เริ่มเกมแล้วครับ เอาละก็จะสอนเบสิกขั้นพื้นฐาน Counter Attack ก็จะสอนอัดกับไอ้พวกนี้ไอ้พวกหัวโล้นนะไอ้ร้านนะครับ เอา เกมนี้เนี่ยแบบเหมือนกับกำลังนั่งดูหนังเลยครับแบบสุดยอดมาก ทั้งมุมกล้องอะไรต่างๆนะ โอ้ สามเหลี่ยมก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ จะเป็นการหลบ สี่เหลี่ยมก็เป็นต่อยนะครับ เอาส่งมาเซตลี่ส่งมา ลุมแม่งเลย
Come on.
ไปกัน
Hey there, big fella.
มันมาเป็นเหี้ยอะไรเลย ตกลงมาโดนอีก เอาแล้วเริ่ม chapter 1 อันนี้นะครับมันเดี๋ยว คือมันแบบเอาพวกสิ่งรอบข้างอย่างขวดอะไรพวกนี้นะครับมาตี ให้อัตโนมัติเลยถ้าเกิดว่าเราผลักพวกศัตรูให้มันเข้าไปชนอะไรเงี้ยนะครับซึ่งมันละเอียดมากสำหรับเกมนี้ เป็นเกมที่แบบให้รายละเอียดสูงมากจริงๆผมยอมเลย
Give me that!
เฮ้ยอะไรวะฮิปฮอปเลย
Can I join in?
แรปเหรอแรปเหรอ
Break him down!
เอา
Help you got.
เอ้ย สู้
What do you think you're doing?
เนี่ย โหโยนออกนอกหน้าต่างเลย ขนาดผมเคยเล่นมาแล้วเนี่ยยังแบบคือมันละเอียดมากไม่รู้ว่าทำงี้ได้ด้วยอะไรเงี้ย เกมมันละเอียดจริงๆผมยอม ไปช่วยไอ้ซัดลี่ก่อน
Thanks, son.
เอาเหี้ย ลมโถเยี่ยวแล้วกู
That is nasty. Oh, that is. Just give me a sec.
แม่งอุตส่าห์ใส่สูตรมา
Be right with you.
มามึง โอ้เหี้ยต่อยไม่เข้าเลย โอ้ย ต่อยกู
Okay, ready for more.
อันนี้เราต้องกดเดินนะครับถ้าเราไม่กดเดินมันก็ไม่ไปต่อ เอาทิชชู่ตก โอ้ย แอนิเมชันนี้สังเกตนะครับโหละเอียดมาก
Lost.
มา โอ้ย
Steroids, pal.
มาเหี้ยมาดิ โอ้ ว้า มันเป็นเหี้ยอะไรเลย โอ้ย นี่ฮะเจอ เอาหัวมุดส้วมไอ้เหี้ย อันนี้เราก็ต้องเดินนะฮะ
Fine.
เราต้องค่อยๆเดินนะครับ
Let's go, Nate.
ไปแล้วไปแล้วไอ้สัตว์เล่
Get out the back.
เอาเจออีก อะไรกับกูนักหนาวะ แม่งหัวโล้นทุกคนเลยเนี่ย โอ้ นี่เอาหม้อตบ
Ready to go, kid? Yeah.
เอาซัลลี่ โอ้ ไปดิ ไปนะครับ
Oh, damn it.
เป็นคัสซีนนะครับ
Come here, come here. Typical bloody Yank. All talk. Hey,
สุดท้ายก็สู้ตั้งนานไม่รู้สู้ทำไมมันก็เสร็จอยู่ดี
Don't. Stay down.
Hello, Victor.
Kate?
Still wallowing in the gutter with your protege, I see. Not very dignified for a man of your age.
Should have known you'd be behind this. Oh, careful now. Wouldn't want you to melt.
<laughs> Same cocky little shit. So fearless.
โอ้ลมมีมีดด้วย
What you're really afraid of. Not bullets or blood or broken bones. No. You get off on all this, don't you?
โอ้ภาพนี่สุดยอด
Cheating death.
อันนี้มันก็
Or not.
พูดประมาณแบบเอเด็กนี่แม่งแบบรอดมาได้หมดเลย
Mr.
รอดมา ได้จากหลายๆอย่างในภาคที่ผ่านมานะครับ
Sullivan, I won't harm you. I merely want what's mine.
ไงกูก็จะเอาแหวนคืนมาอยู่ดี
Give me that back.
เอ้า
Brother!
Oh, no. Oh.
ไม่ นะ
Shut up.
You fool!
Oh, you're bloody welcome, Your Majesty.
ยิงทำเหี้ยอะไร
Marlowe, we have to get you out of here. Oh, come on, they're a right pair of arseholes. What?
โอ้เหี้ยแม่งขับกับชนเลย โอเค ก็ หวังว่าจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ part หนึ่ง ก็ถ้าใครชอบนะครับช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ